โอเคไหม
ศาสตร์สมปากท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิเก้าร้อยเก้าสิบสอง กรัม กัญชาสด สี่ร้อยสามสิบเอ็ด กรัม พืชกระท่อม หนึ่งพันห้า หนึ่งหมื่นห้าพัน สอปส ตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิ ยังมีการข้อหาครอบครองเพื่อจำหน่ายยาบ้าหนึ่งราย ผู้ต้องจับหนึ่งราย ผู้ต้องหาหนึ่งคนของกลางยาบ้าหกร้อยเม็ดครับ นี่ก็เป็นความสำเร็จและก็ความร่วมมือของ
ลายนี้นะหกร้อยเมตร นี่ลายลายลายนี้นะลายเจ้าของรถนี่นะ
แล้วก็ดัดแปลงไม่ได้ดัดแปลงก็ไปดัดแปลงใส่ความเป็นของหมาย
ไอ้ไอ้ไอ้